ฉัน
ใครอยากมากับเฝ้ามาเพราะว่างานฟรี
คันรถอยู่ดีคันรถอยู่ดีไปไปไปต่อไวไฟ
ผมเป็นงานนี่นะอีกวันที่แปดเลย
เอาไว้พาอยู่ใส่มันตอน
ไปไปอยู่ใส่
วันที่สิบแปดกับวันที่สิบ
ที่บ้านหลังนี้
โอเคโอเคโอเค
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดสแกนได้เลยนะครับสแกน
ต้องไปไกล
สวัสดีครับพ่อท็อปพ่อท็อปครับครับอ่านครับ อ่านว่าอะไรครับพ่อท็อป
เอาอย่าแฟว
สิบหกเก้าเก้า
แปดแล้วพอแล้ว
เมื่อคืนนั่งพากันหัวอยู่หน้าปั๊มปตทหัว หน้าหัวหลังอยู่
สุดยอดเลย
มันมีหยังคนเขามาเมืองตังว่าเก่าพันขอบคุณเด้อ
พูดอ่ะ
มันมีหยังเขามาเมืองคนหัว
เธอยังมาปันไดฉันห่อรูปซื่อๆคนเบิ่งหาหมื่น
เลย ที่ หัวอีกกระโดดบ่มันอยากเบิ่งบ่มันหัวขอว่า
ชัดเลย
อันฝนตก
ก่อน
งานยกเลิกแหม
ก่อนถ่ายมีเรื่องก่อนหน้านั้นแล้ว ก็เลยยกขึ้นถ่ายพอยกขึ้นถ่ายผมแล้วก็หัว
มันหอนคอนหัวแล้วนะจะใช่
เออ เอากับแม่ตัวมึงมันเบาหรอกกับที่นี่มาหมามันจ่าสิบกว่าสามหลอกพี่เนาะ
ก็แบบ
แบบเกือบขวมจะกลับมาได้จริงๆ
เออ
ก็มัน
เขาปวดปาดแล้วก็ว่าเขาถวยนั่นแหละมึงที่ปาดเฮ็ดหยังแต่นี่
ต้องขวดน้ำไหมบ้างอยู่เพิ่งๆเนาะมือกับเศร้าหนาเศร้าหลังสิความลงหลายเจอนะก็เลยยืนลงรางต่ำต่ำตึ้งแห้งก็เลยหัว
อันใดก็มีแต่สีเมียเสียนะ
เอิดหมูนี่เด้อกินก็ดี
โอ้
ขี่ไหลได้
หนึ่งวิวจากอุ้งอิง
มีเขากินเป็น
ห้องเพื่อน
แล้ว
เมื่อไหร่ได้อยู่เลย
อุ้ยเสียงรอครับโอ้โห
ดูเช้าเบิ่งให้
สวัสดีครับ
พักผ่อนยาวๆ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ซักซักนพลไปเช่นะคะหนึ่งและหนึ่งแชร์กันนะกัน
ยังเบาเลี้ยวโพด
ล้างซ่อม
จับใจความบ่ได้ตัวใหญ่
ไม่ได้
ก็ดีแล้วไง
ไม่ได้เอาช่องแอร์ถึงหลังคาแล้วเวลาล้างแอร์จะล้างยังไงไปถามกิน
จะปู
จะจะปีนหลังคาจะไปล้างไปถาม
ครับความที่มาจากนาดนตรีเด้อพี่น้อง
เวลาล้าง
เวลา
เวลาไปเปลี่ยนไปว่าอุ้ยจะปีนหลังคาไม่มีที่
เวลาบ่าย
ก็ไม่ต้องการให้จำไง
หนึ่งชั่วโมงเต็มเต็ม
เปิดแล้วครับเพราะว่ากำลัง
แค่เขาไม่ต้องการให้รู้ว่าว่าว่าอย่าง
เจอกันเจอกัน
เขาไม่ต้องการให้รู้ว่า
ไปซอยหลาลองไหม
บ่ายสองบ่ายสามคือถึงได้นอน
ไปบ้าง
บ้านไหนไพ่เห็ดเขายุ่งหูว่าบ้าน
แล้วจะพูดเปียงมือ
ในบ้านไหนไพ่เห็ด
บ่ายสองบ่ายสามคือสิแม่นนอนคือแต่ว่าหน้างานที่ของนอน
สร้างบ้านไหน
เว้ยตรงขามเลย
อ่า
โอ้
ด้านพ่วงดี
หลังพ่ออีกอีหลีโอ้ยอีห่า
เอาพี่น้องเนาะจะใช้อันกิจการดอกไม้เนาะ
ดอกไม้สดกิจการดอกไม้สดจัดพวง
จัดพ่วงในร้านยังไม่มีแต่อัน
ไปนอนแล้วละว่า
เต็มอยู่
พี่แก้วเอาจะเอาเอาเอาจะเครื่องมาผัดลม
เออ
โอ้ยมันเป็นหยังดอกลา
มีหอดตกใจไหมบอก
บอสหลุดอยู่ในหลุดอยู่ในร่างเลยเด้มันเด็กแก่จัง
ไม่แก่เต็มเงี้ยอยู่เด้เต็มโบราณเลย
มีซื้อตีให้น้ำ
เออพี่
คานะครับ
มีดีกับว่า
บออันคือติดอ่ะอยู่หน้าร้านอันนี้เป็นกองเป็นร่าง
ไม่เคยเห็น
เพิ่นก็ซื้อมาใหม่ๆ
เอออันนี้มันเป็นโกดังเพิ่น
มีหอดรุ่นน้อยรุ่นใหญ่สนใจรุ่นใด
เออมึงเดียวรุ่นใด
มีเนี่ย
โอ้ยเมื่อย
แต่ก่อนพี่น้องโอ้มีอย่างหลายๆสาระโอ้ไปก่อนเพื่อนหาได้พ่อกันเก่งๆ
พี่หมอนครับ พ่อท็อปเขา
ก่อน
บอกว่าพี่หมอนน่ะ บอกระยะทางหนึ่งหนึ่งแปดครับ
แมนจ้ะ
แกถูกหนึ่งแปดครับ
พี่หมอนได้แล้วก็พอพอท็อป นะพอท็อปถือเลทฮานอย
อ่าได้ยินแล้วครับได้ยินแล้ว
พ่อ พ่อเอก
เอออ่ะ
พ่อเอกกับพ่อนนท์บอกกันว่าระยะทางมันไกลปานใดฮึ
หนึ่งหนึ่งแปดออกอีก
เออแล้วได้อันไหนแล้วเราเอาไปซื้อเลยเด้อีหลี
หนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งแปดออกฮานอย
ผู้ใดทีมไป
ออกหนึ่ง
พ่อท็อปได้ได้โอนมาให้อีหลี ได้รับแล้วนะคะ
เมื่อกี้บอก ที่พ่อท็อปบอกอยู่นี่
ได้รับแล้วค่ะสามล้านบาท
เปิดเป็นคนละคืนนะครับเนี่ย
ก็ไป ก็ไป
คือสามล้านจัดบ้านบาทป้าที่ได้หลายเนี่ย
สามล้านบาท ยิงเลยนี่บ่บอกใครได้มาซื้อได้นี่บ่
ป้าหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งแปดบอกระยะทางคุณเอาไปซื้อหนึ่งแปดห้าน้อยถือ
สามล้าน
คุณบอกว่าให้บอกมันอิงด้วยนะครับคุณอันนี้บอกให้แล้วนะครับพ่อท็อป
อันนี้ดีๆก็บอกบอกเขาได้เลย
เอ
อะไรนะบอกเขาดีดี
อ อี
ถ้าไปขี่แน่ใช่ปะ
บอกเลยนะครับบอกให้แล้วนะจ๊ะ
คืออย่างนี้
สาม
หนูอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะบอกหวย พ่อเพิ่นถามว่าทางมันเท่าไหร่
เออ มันอิงถ้าพูดตัวเลขวันไหนเนี่ยโดน
อย่าไปเบ้ารถเห็นบันนี้
เดี๋ยววันหลังจะบอกว่าเธอกินแก้วไปซอน
ไม่ เรา
ได้เลขเลย
วะ
พรุ่งนี้ไปซื้อผ้าสามสีมาไว้
แล้ว
พี่เหรอ
เออพี่หมอน
พี่หมอก้อนเอวหน่อย
มัดแล้วก็ทามัน
ถามระยะทางบอกแบบนี้เนี่ย
ทาแป้งบอก
ทาแป้ง
ทาแป้งมาดิ โอ้ยดีใจกับดีใจกับพ่อท็อปนะครับ
เอาไม่แย่ดังไป
เนี่ย
ดีใจดีใจด้วยนะครับ
เอาเนี่ย
เอีย โอ้ยดังเลยเบล
มันเดียวละตัว หนึ่งสองสาม
โอเคครับอ่าอันนี้ผมไม่รู้
ไปจ่ายตังค์แก้ม
เพราะว่าเป็น แต่กระจกครับพี่นี้
นี่มาลบผลกี่แรกแล้ว
อันนี้ผมผมผมไม่รู้
ลำแพง
แต่เขามาคุยกันเรื่องนี้ครับ
I don't show
แต่เรารู้ว่าสามทุ่มเราเล่นแล้ว
um
ไปไหน
สามทุ่มเราเล่นแล้วครับ
ยังมาดี
มาตรฐานครับ
จะไปจ้ะ
เวลามาตรฐาน ถ้ายังช้า
เราเลิกกันเลิกไม่เป็นมาตรฐานก็แล้วแต่
ไม่ไม่ไม่
แล้วจะ
อ่า
ที่
อยากจะบอกให้ฟังว่า นั่นแหละครับ มาโลด
ว่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สองพันห้าสิบเลย สองพันสิบบาท
หมอนอ้วนขึ้นไหมเนี่ย สะโพกมันใหญ่ขึ้นไหม
ใส่กางเกงตัวนี้มันหนา
แม่นบอ
สะโพกน่ะใหญ่แต่ไหนแต่ไร
เอารู้ฉันไม่ได้สังเกต
ใส่กางเกงสีดำมันพลาง
ฉันไม่ได้สังเกตแน่นอนเลย อ่ะตกใจนึกว่ารถ
ยางน้ำกลนกันจะเกียง
<laughs> อะไรแม่ได้สา ฮะ แม่เหรอ โอเคเนาะค่ะ บายบาย น้องจะ แต่งหน้าแล้วเวลาส่วนตัวแล้วนะคะ สิบวิค่ะ เอาอะไรไหมนะ
พี่เอ็นจี้เอาโค้ก เอา เอาแต่ไม่รู้ว่าอะไรนะบอกแค่เอา